อบในสิ่งที่เขาทำจริงๆแล้วทั้งตีกลองทั้งขี่บิ๊กไบค์เงี้ยครับพอได้ลองขี่ผมก็แบบ
ขี่เองด้วยอ่ะ
อยากจะลองมีบิ๊กไบค์
เอาละเว้ย
ของตัวเองสักคัน
ชอบชอบ
ชอบแบบขี่
ตอนขี่เสร็จเฮียอยากขี่ต่อ
อยากขี่อีกครับแล้วก็ซีนขับรถที่ขับกับเฮียด้วยใช่
ขับรถก็ขับขับจริงด้วยนะขับรถอ่ะ
เออขับสนุกมาก
เก่งมากลูก
ครับ
สนุก
ที่เฮียพาไปเดทอะเนาะ
ภูมิใจในตัวหนูที่สุด
เอ้ยนะขับเองติดลมด้วยสนุก
ใช่ ใช่ครับสนุก
อืม
แล้วก็จะมีเรื่องของการแสดงครับที่ตอนแรกก็เครียดเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเรื่องไหนเลยครับ
อืมจริง
หนูเก่งมาก
แล้วเรื่องนี้มาแบบมาเรื่องแรกก็
หนูทำได้ดีมาก
มีสอง character เลยอันเนี้ยแบบเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆไหนจะซีนดราม่าที่เกื้อร้องไห้ทั้งเรื่อง
เยี่ยมเลยเอาใจไป
ร้องไห้เก่งมาก
เออ ตอนแรกก็กลัวว่าตัวเองจะทำได้ไหมครับแต่แบบพอเราเข้าทำความเข้าใจกับตัวละครเราเข้าใจความรู้สึกเขาอะผมก็เริ่มอินขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกแบบพอเราลองเข้าไปเล่นอะลองคิดในสิ่งที่ตัวละครคิดเรารู้สึกว่าอยู่ดีน้ำตามันก็
โอ้ยแต่น้องร้องไห้เยอะมากสงสารน้อง
ออกมาเอง